สำนักงานคลังจังหวัดสกลนครขอประชาสัมพันธ์สาระน่ารู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติคนดี หรือพระราชบัญญัติสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเนื่องจากการช่วยเหลือราชการปฏิบัติงานของชาติ หรือการปฏิบัติตามหน้าที่มนุษยธรรม ใครได้รับสิทธิ์บ้างมาดูกันเลย ประชาชน ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่รัฐ ตามมาตรา 5 ผู้ใดถูกประทุษร้าย หรือได้รับอันตรายถึงสูญเสียอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งไป หรือทุพพลภาพหรือเจ็บป่วยจนไม่สามารถใช้กำลังกาย หรือความคิดประกอบอาชีพได้ตามปกติ เพราะเหตุผู้นั้นได้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ 1. ช่วยเหลือราชการ 2. ปฏิบัติงานของชาติตามที่ได้รับมอบหมาย 3. ปฏิบัติตามหน้าที่ หรือช่วยเหลือผู้อื่นตามหน้าที่ 4. ปฏิบัติหน้าที่ตามมนุษยธรรม หรือพลเมืองดี ควรปฏิบัติแต่ต้องไม่ขัดกับคำสั่งของเจ้าพนักงาน และอันตรายที่ได้รับต้องไม่เกิดจากความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง หรือความผิดของตนเอง ตัวอย่างกรณีเสียชีวิต นายทรลูกจ้างชั่วคราวของส่วนราชการ ได้รับคำสั่งให้ไปซ่อมไฟฟ้าและไฟสัญญาณจราจร บนถนนทางหลวงหมายเลข 43 ขณะที่นายทรขึ้นกระเช้าไปปฏิบัติงาน มีรถยนต์บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เฉี่ยวชนกับกระเช้า ทำให้นายทรตกจากกระเช้า ศีรษะกระแทกพื้น เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล 3 วัน และเสียชีวิต การให้ความช่วยเหลือคณะกรรมการพิจารณาพฤติการการเกิดเหตุแล้ว ถือได้ว่านายทรเสียชีวิต เพราะเหตุปฏิบัติการตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว ไม่ได้เกิดจากความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง หรือจากความผิดของตนเอง จึงเป็นผู้มีสิทธิตามมาตรา 5 วงเล็บ 3 เห็นควรจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้ประสบภัย กรณีเสียชีวิตให้แก่ทายาทของนายทรโดยมีวิธีคิดดังนี้ ตัวอย่างกรณีทุพพลภาพนายเบสขี่จักรยานยนต์ผ่านมาเห็นเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังจับกุมนายนิที่เมายาและอาละวาดทำลายทรัพย์สิน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงร้องขอให้นายเบสเข้ามาช่วยเหลือจนถูกนายนิใช้ท่อนเหล็กตีที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัส มีอาการเลือดออกในสมอง ต้องเข้ารับการผ่าตัดและรักษาตัวในห้อง ICU เป็นเวลา 42 วัน แพทย์ให้ความเห็นว่านายเบสพิการทุพพลภาพขนาดหนัก ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองและประกอบอาชีพได้ การให้ความช่วยเหลือ คณะกรรมการพิจารณาข้อเท็จจริงจากรายงานการสอบสวนพยานหลักฐานต่างๆ ถือได้ว่านายเบสได้รับอันตรายถึงขั้นพิการทุพพลภาพ เพราะเหตุได้ปฏิบัติการตามหน้าที่มนุษยธรรม ซึ่งพลเมืองดีที่พึงปฏิบัติ ในเมื่อการปฏิบัติการนั้นไม่ขัดคำสั่งโดยชอบของเจ้าพนักงาน โดยการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว ไม่ได้เกิดจากความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง หรือจากความผิดของตนเอง จึงเป็นผู้มีสิทธิตามมาตรา 5 วงเล็บ 4 เห็นควรจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้ประสบภัยดังนี้ กรณีเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บสาหัสสิบเอกอนิรุทธข้าราชการ และพวกรวม4นายได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจการเฝ้าตรวจขบวนการลักลอบนำสิ่งของผิดกฎหมายเข้ามาในพื้นที่หลังปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นขณะเดินทางกลับฐานปฏิบัติการสิบเอกปฐมข้าราชการได้ขับขี่รถยนต์กระบะไปชนท้ายรถบรรทุก10ล้อทำให้สิบเอกอนิรุทธพลทหารบรรจบสิบเอกปฐมผู้ขับขี่เสียชีวิตและพลทหารสมชายได้รับบาดเจ็บสาหัสการให้ความช่วยเหลือคณะกรรมการได้พิจารณาจากข้อเท็จจริงและพฤติการการเกิดเหตุจากหลักฐานและเอกสารต่างๆแล้วถือได้ว่าสิบเอกอนิรุทธพลทหารบรรจบเสียชีวิตและพลทหารสมชายได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะเหตุปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายโดยการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวไม่ได้เกิดจากความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือจากความผิดของตนเองจึงเป็นผู้มีสิทธิตามมาตรา 5 วงเล็บ 3 เห็นควรจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้ประสบภัยดังนี้ กรณีเสียชีวิตนายอเนกเห็นนายน้อยประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มลงบนถนนจึงเข้าไปช่วยเหลือขณะที่ช่วยกันเข็นรถจักรยานยนต์ไปจอดข้างทางถูกรถยนต์ของนายองอาจที่วิ่งด้วยความเร็วสูงเฉี่ยวยนต์อย่างแรงส่งผลให้นายอเนกพลเมืองดีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุการให้ความช่วยเหลือคณะกรรมการได้พิจารณาจากข้อเท็จจริงและพฤติการการเกิดเหตุจากหลักฐานและเอกสารต่างๆแล้วถือได้ว่านายอเนกได้เสียชีวิตเพราะเหตุปฏิบัติการตามหน้าที่มนุษยธรรมอันเป็นการกระทำที่พลเมืองดีพึงปฏิบัติในเมื่อการปฏิบัติการนั้นไม่ขัดกับคำสั่งโดยชอบของเจ้าพนักงานโดยการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวไม่ได้เกิดจากความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือจากความผิดของตนเองจึงเป็นผู้มีสิทธิตามมาตรา 5 วงเล็บ 4 เห็นควรจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้ประสบภัยดังนี้ สามารถยื่นคำขอได้ที่ท้องที่ที่เกิดเหตุพร้อมแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องได้ที่สำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอหรือสอบถามข้อมูลได้ที่กองบริหารการเบิกจ่ายเงินเดือนค่าจ้างบำเหน็จบำนาญหรือโทร 021277369